เริ่มปรับกะเข้าไปที่สองสามสามสอง สิบห้าธันวาหลุดท่านผู้ชมสิบห้าธันวาหลุดแล้วก็สิบแปดธันวาคม กลับมาเข้าอีกที่สองสี่ ยี่สิบธันวา ก็คือมื้อนี้ท่านผู้ชมจะเดินต่อไหมหรือว่าจะหลุดเหมือนวันที่สิบห้าธันวาคม มารับชมไปน้ำกันท่านผู้ชม สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube แล้วก็หนูหน่อยแฟนเพจทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้มารับชม แนวทางลาวพัฒนากันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ เข้าไปในสิบห้าคู่วินเด้อค่ะเด้อ สองสี่นะคะแตกสองสี่เด้อท่านผู้ชม เข้าไปที่สองสี่ในสิบห้าคู่วินนะคะ เด่นเน้นเจาะไม่เข้าเด้อค่ะเด้อเด่นสองและสามวิ่งสามรูดสาม สามบอมาเด้อท่านผู้ชมเข้าไปที่เด่นสองนะคะเนาะเข้าไปที่เด่นสอง สำหรับท่านใดที่ถือดีใจนำสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อท่านผู้ชม สิบห้าคู่วินไปกับบนล่างไม่ขาดทุนนะคะ หากท่านใดที่ว่า แนวทางตัวเลขหลายโพดให้เบิงเลขเด่นเด้อค่ะเด้อให้ดูเลขเด่นวิ่งรูดนะคะ ท่านใดที่ได้เลขแม่นๆมา เอามาจับใส่กับเลขเด่นแอดมินเลยเด้อค่ะเด้อเลขเด่นวิ่งรูด อ่าค่อนข้างแม่นอยู่นะคะเนาะเด่นวิ่งรูดค่อนข้างแม่นนะคะ ลาวพัฒนาสิบห้าคูวินท่านผู้ชม ปรับสูตรใหม่เริ่มปรับสูตรใหม่ตั้งแต่วันที่สิบสามเด้อค่ะเด้อ เริ่มปรับสูตรใหม่ตั้งแต่วันที่สิบสามธันวา เริ่มปรับกับเข้าไปที่สองสามสามสอง สิบห้าธันวาหลุดท่านผู้ชมสิบห้าธันวาหลุดแล้วก็สิบแปดธันวาคม กลับมาเข้าอีกที่สองสี่ ยี่สิบธันวา ก็คือมื้อนี้ท่านผู้ชมจะเดินต่อไหมหรือว่าจะหลุดเหมือนวันที่สิบห้าธันวาคม มารับชมไปน้ำกันท่านผู้ชม วางสามงวดเข้าไปที่สองงวดนะคะเนาะวางไปสามงวดเข้าไปที่สองงวด งวดนี้ก็คืองวดที่สี่ที่ปรับสูตรลาวพัฒนาใหม่เด้อค่ะเด้อคืองวดที่สี่ ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเข้าหรือจะหลุดมารับชมไปน้ำกันท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อ แนวทางลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นจับวินนะคะ หนึ่ง สองเก้า แปดเจ็ดหกนะคะเลขเด่นจับวินนะคะ หนึ่ง สอง เก้า แปด เจ็ด หก หากท่านใดที่จับไปแล้วจับเองได้เลยนะคะ เด่นหนึ่งและสอง งวดยี่สิบธันวาคมนี้จะเข้าหรือจะหลุด เอา มารับชมไปน้ำกันได้ค่ะเด้อรับชมและลุ้นไปด้วยกันนะคะเนาะ เด่นหนึ่งและสองวิ่งสองรูดสองนะคะ สิบห้าคู่วินนะคะ แอดมินเขียนให้แป๊บหนึ่งเด้อท่านผู้ชม หากท่านใดที่จับเป็น จับเองได้เลยเด้อค่ะเด้อไม่ต้องรอแอดมินจับให้ก็ได้นะคะ สิบห้าคู่วินนะคะหนึ่งสองหนึ่งเก้าหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกสองเก้าสองแปดสองเจ็ดสองหก เก้าแปดเก้าหกเก้าเจ็ด แปดเจ็ดแปดหกและเจ็ดหกนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ หากท่านใดที่สนใจจะซื้อหวยนะคะลาวพัฒนาฮานอยมัดรวมและรัฐบาลไทย แอดมินหนูน้อยแนะนำเว็บนี้เลยนะคะหากท่านใดที่บ่ท่านใดมีหม่องซื้อเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อยแนะนำเว็บนี้เลยเด้อค่ะเด้อจ่ายเต็ม ไม่มีเลขอั้นนะคะ ทักไลน์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม รับลิงก์สมัครฟรีนะคะหากท่านใดสนใจทักเลยเด้อค่ะเด้อ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม ไม่มีปัญหานะคะถูกแล้วจ่ายไว ไม่มีเลขอั้นด้วยนะคะ เอาหากท่านใดที่สนใจอยากจะลองมาใส่บริการเบิงกะ ทักไลน์เด้อค่ะเด้อทักไลน์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะทักไลน์รับลิงก์สมัครฟรีนะคะ ต่อมาจะเป็นหกคู่เด่นเน้นเจาะเด้อค่ะเด้อหกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะ สองเก้า สองแปด สองเจ็ด สองหกและ หนึ่งเก้า หนึ่งแปดนะคะ อ้าวอีพออีแม่แคป หน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อมักจัดขัดผ่านเด้อท่านผู้ชมหากท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อ ต่อมาชุดสามตัวสามตัวยี่สิบคู่นะคะถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แคปไว้เป็นแนวทางนะคะ ต่อมาหากท่านใดจะสั่งยาสีฟันกาแฟนะคะเนาะ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ แอดมินหนูน้อยมียาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้นะคะ หากท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากลองมาสั่งไปใส่เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ต่อมาก็จะเป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีเขาชะงุ้มและโมโนนะคะเขาชะงุ้มสกัดจาก เถาวัลย์เปรียงสามชนิดเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดนะคะช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืด โมโนสกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นโมโนช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสเด้อค่ะเด้อยาสีฟันหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทกาแฟกล่องละสองร้อยยี่สิบห้าบาทบรรจุในกล่อง สิบห้าซองนะคะ แล้วก็จะมีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำด้วยนะคะเอาคุณพ่อคุณแม่ ท่านใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะยูคอลลาเจนนะคะ เป็นอาหารเสริมนะคะเนาะยูคอลลาเจนช่วยส่วนไหน บ้าง สำหรับยูคอลลาเจนนะคะช่วยให้ผิวหนังเรากระชับลดริ้วรอยนะคะลดริ้วรอยต่างๆช่วยในเรื่องเส้นผมด้วยนะคะลดอาการขาดหลุดร่วง ของเส้นผมนะคะและช่วยในเรื่องกระดูกและข้อเข่าด้วยนะคะข้อเข่าข้อต่อนะคะช่วยลดอาการเสียดสีเวลางอข้อต่อด้วยค่ะเด้อเวลาเฮาย่างอ่ะท่านผู้ชมเวลาเฮาเดินอ่ะท่านผู้ชม แล้วก็เล็บด้วยนะคะช่วยให้เล็บแข็งแรงสุขภาพดี ลดความเปราะบางไม่ฉีกขาดนะคะ อ่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็ลองสั่งไปทานเบิงท่านผู้ชมสั่งให้พ่อให้แม่ทานก็ได้นะคะหนึ่งกระปุกสี่ร้อยเก้าสิบบาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะหนึ่งกระปุกสี่ร้อยเก้าสิบบาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ เป็นยูคอลลาเจนอาหารเสริมด้วยค่ะเด้อ ส่งใส่น้ำกินท่านผู้ชม เอาหากท่านใดที่สนใจก็ โทรเข้ามาสั่งได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ สุดท้ายนี้แอดมินหน่อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ